ฝนดีครับ หนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเบิ่งวิวนำกันวิวเบิ่งฝนตกดีดีเบิ่งพระเจ้าบ้านเขากะเขียวล่ะพี่น้อง เขาก็งามแล้วเนาะบรรยากาศวันนี้ฝนบ่ตกเนาะเบิ่งได้ล่ะพี่น้องนี่มือแม่มาลีมาที่แรกๆทำกะหวานนะพ่อเนาะ
บรรยากาศร่มรื่น เออ
มื้อนี้เขียวแล้วพี่น้องบรรยากาศสวยงาม เอามาฝากพี่น้อง
มาดำหน้าเด้อพี่น้อง
เขียวขจี มาดำหน้าเด้อพี่น้อง คิดฮอดพ่อฮอดแม่ก็มายามนี่บรรยากาศบ้านๆเฮา
ดูก่อนครับฟังท่าดู ว่า
ไปคิดฮอดพ่อฮอดแม่เพิ่นลกหญ้าเขา ลกหญ้าเขาเด้อพี่น้องรถอีแตกๆก็มี เขางามคัก ฝนดีคักพี่น้อง พี่น้องว่าเบิ่งเขาเจ้า อิหยังนั่นพ่อ
เขาจะเอาหญ้าออกตัวน่ะ
เก็บหญ้าหว่านเขา
พูด ฝนดีครับ
ฝนดีคักพี่น้อง
บอกให้บอกหน้าว่า
บรรยากาศร่มรื่น
เด็กกำลัง
นี่พี่น้องมาเบิ่งนำกันงามคักเขาโอ้ย น้ำก็เต็มไร่เต็มนาเนาะ
ปลาหลายครับ
อยู่น้ำบ้านถ้ามีกบมีปลามาขายเสมอ
เพราะว่าเขาจะไปลาดปลาเซ่ไปหลายหลาย
บ่ได้ไปบ่ได้ไปเนาะเขาจะไปตึกแหพี่น้องแหวาลีค่ายากเลยบ่ได้ไป บ่ได้ไปเบิ่งบ่ได้ถ่ายมาฝาก เอาไว้มื้อหลังก็สิถ่ายมาฝาก นี่เบิ่งพี่น้อง
เอ๊ะ
นี่พี่น้อง บรรยากาศ ลังมอง
โคตรงาม
ฝนตกฝนดี เอามาฝากส่ำนี้เนาะพี่น้องบ๊ายบาย